สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับรายการเรียนหมากล้อม1นาทีโดยครูตองนั่นเองนะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม หมากล้อมเนี่ยครับผมมันเป็นกีฬาที่ถ้าคนเล่นไม่เป็นเลยครับจะดูไม่เข้าใจถูกไหมครับเล่นแล้วเฮ้ยมันเล่นอะไรกันนะมันก็แบบทำอะไรกันไม่รู้ดูอะไรไม่ออกถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วกติกาหมากล้อมเนี่ยค่อนข้างง่ายครับ มีแค่ไม่กี่ข้อเองและให้อิสระในการเล่นที่เยอะมากๆนะครับมาดูกันนะครับเบสิกข้อแรกเลยเนาะโดยปกติแล้วนะครับหมากกระดานอื่นๆเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยครับมันจะ มีหมากบนกระดานก่อนถูกไหมครับแข่งกันเดินแข่งกันจับกินใครกินฝั่งตรงข้ามได้ครบก่อน ชนะไปถูกไหมหรือไม่ก็กินขุนฝั่งตรงข้ามได้ก็ชนะไปถูกไหมครับแต่หมากล้อมเนี่ยจะเป็นกีฬาที่เริ่มจากกระดานเปล่าๆโล่งๆไม่มีตัวเลยนะครับ จะสลับกันวางคนละเม็ด นะครับสีดำจะวางก่อนเสมอวางตรงไหนก็ได้ แต่ขอให้เป็นจุดตัดนะครับอย่างเช่น อะไรแบบนี้ นะครับ จุดนี้ก็ได้จุดนี้ก็ได้ขอแค่สลับกันวางคนละตัว นะครับแค่นั้นเอง นะครับอันนี้คือเบสิกข้อแรกแหละ แต่ว่าวันนี้ครับที่จะมาสอนนะครับไม่ใช่เรื่องนี้ แต่จะเป็นเรื่องของ เบสิกอันหนึ่งที่จะต้องรู้ไว้นะครับก็คือเรื่องของการนับลมหายใจครับ โดยปกติแล้วครับหมากที่วางลงไป1เม็ดแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมี เส้นของมันจากเม็ดหมากถูกไหมครับ มันจะมีทั้งหมด4เส้นถูกไหมครับแต่ละเส้นเนี่ยจะไปหยุดที่จุดนี้ถูกไหม จุดพวกนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับหมากเม็ดนี้นะครับ มันก็จะมีทั้งหมด1 2 3 4ลมหายใจนั่นเอง นับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ถ้าเกิดหมากมันไปอยู่เส้นอื่น อย่างเช่น ไปอยู่เส้นขอบกระดาน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมันก็จะมีทั้งหมด1ลม2ลม3ลมใช่ไหมครับมีทั้งหมด1 2 3ลมหายใจนะครับผม โอเคดูต่อเนาะ ถ้าหมากมันไปอยู่ที่มุมกระดานล่ะ มันก็จะเหลืออยู่แค่2ลมหายใจเองถูกไหมครับ เก่งมากครับทุกคนนับตามกันได้ด้วยเนาะ โอเคครับ ถ้าเป็นหมากสีเดียวกัน สังเกตเนาะเม็ดนี้เนาะมันมีเส้น มันมีเส้นเชื่อมกันอยู่ใช่ไหม แบบนี้นะครับมันจะเป็นการรวมพลังกันนะครับ เราจะนับลมหายใจเนี่ยครับด้วยกัน กลุ่มนี้ก็จะมีทั้งหมด1 1นี้2 3 4 5 6ลมหายใจนั่นเองนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย แล้วถ้าหมากมันเป็นคนละสีกัน นะครับ มันจะเกิดการสู้กันนะครับ จากตอนแรกมันเป็นสีเดียวกันเนี่ยมันจะเพิ่มพลังให้กันใช่ไหมแต่พอเป็นคนละสีกันเนี่ยมันจะทำการลดพลังลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเหลือแค่1 2 3 เพราะว่าเส้นที่4เส้นนี้มันโดนสีขาว แย่งไปแล้วนั่นเองนะครับฉะนั้นครับสีดำเม็ดนี้นะครับก็จะมีอยู่แค่1 2 3ลมหายใจครับง่ายๆแบบนี้เลย นะครับ แต่มีข้อหนึ่งที่ต้องระวังดีๆนะครับ ก็คือ ถึงจะมีหลายๆเส้น รวมๆกัน แต่มาอยู่ที่จุดๆเดียว เราจะนับแค่1ลมหายใจเท่านั้นนะครับ ง่ายไหมเรื่องของลมหายใจง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าคราวต่อไปเนี่ยครูตองจะมีเรื่องอื่นมาฝากด้วยนะครับ เรียนจบครบซีรีส์นี้นะครับเบสิกพื้นฐานหมากล้อมเล่นเป็นแน่นอนครับสวัสดีครับ